ขอบคุณอะไรก็ตามที่ทำให้ฉันพบเธอ
ขอบคุณอะไรที่พาให้เธอได้มารักกัน
เป็นเรื่องบังเอิญที่ดีที่สุดที่เกิดกับฉัน
สงสัยว่าโลกอยากให้เรารักกัน เลยพาให้ฉันมาเจอเธอ
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so
ขอวิธีดูแลเสื้อหน่อยค่ะ วิธีดูแลที่ผมดูแลจริงๆนะผมซักปกติเลย แล้วก็ ไม่แช่ ที่สำคัญคือห้ามแช่ เพราะว่าแช่ปุ๊บสีจะตก ซักปกติสีไม่ตก เพราะว่าผมซักมา5 รอบแล้วสีไม่ตกเลย ใส่เองคือสีไม่ตก แต่ซักแบบไม่แช่นะครับ ซักแบบไม่แช่ ห้ามแช่อะไรทั้งสิ้น ให้ลง แล้วก็ซักเลย ซักปกติได้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือน้ำห้ามร้อน ห้ามซักในน้ำร้อน ขอ ห้ามซักในน้ำร้อน ห้าม แช่ผ้า สั้นๆ ห้ามซักในน้ำร้อน ห้ามแช่ผ้า อยากแช่น้ำยาปรับผ้านุ่ม เกรงว่าแช่ได้แต่ไม่นาน เพราะว่าเกรงว่าถ้าแช่นานสีจะตก ซักเครื่องได้ไหมซักได้ เอาจริงๆซักได้ แต่มันจะไม่ถนอมเนื้อผ้านะครับ เกรงว่าจะไม่ถนอมเนื้อผ้าแนะนำให้ซักมือแล้วก็อยากให้ ไม่แช่ผ้า แต่ถ้าถามว่า ไม่ซักแล้วดีกว่าค่ะ ก็ดีนะไม่ต้องซักเลย ไม่ต้องซักเลยใส่แล้วก็ไม่ต้องซักแล้วก็กลับมาใส่ใหม่ ก็ดีนะ เข้าเครื่องอบได้ไหมไม่ได้เด็ดขาดครับ เพราะว่าผ้าจะหดนะ เข้าเครื่องอบแล้วผ้าหดหดแล้วไม่รู้นะจ๊ะ